อ๋อสวัสดีครับผมนะครับกับวันนี้นะครับเช้าวันที่นะครับ19นะครับเดือนพฤศจิกายน นะครับผม2568นะครับผมกับร้านเอกนภามิวสิคซาวด์ เหมือนเดิมนะครับผม ช่วงนี้ก็เทศกาลเข้าเทศกาลใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับผมกับอากาศหนาวๆแล้วครับยามเช้านะครับผม นะครับ ถ้ามีท่านไหนนะครับผมอยากซื้ออยากขายนะครับก็ทักโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับรับถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม เบอร์โทรนี้เลยนะครับ 094 489 2883 นะครับผม เดี๋ยวพามาชมสินค้านะครับวันที่เข้าใหม่นะครับที่เข้ามาใหม่เลยนะครับ เผื่อท่านไหนจะยกชุดนะครับไว้เปิดปีใหม่ หรือทำในร้านอาหารก็ว่ากันไป นะครับ กับเซตนี้เลยนะครับเซตนี้เลยนะครับเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับผม ยกชุดก็ได้นะครับผม จะแยกชิ้นก็ได้นะครับผม ก็จะมี power นะครับ power Microtech นะครับผม MT 800 นะครับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับผม 6,500 บาท แล้วก็ Microtech ตัวนี้นะครับ MT 4,400 นะครับ 7,500 บาทนะครับผม EQ Pro Euro นะครับตัวนี้สไลด์สั้นนะครับ 1,000 บาทนะครับ ไม้ลอย Pro Euro Tech นะครับผมตัวนี้2,200 บาทนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ test แล้วนะครับ คอร์ส DBX แท้ 2 ทางนะครับ ตัวนี้ ลูกค้าแจ้งมาว่าเปลี่ยน volume ข้างหนึ่งนะครับ เปลี่ยน volume ข้างหนึ่งแต่แท้แน่นอน เอาไป 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับผม ปลั๊กไฟ 450 บาทนะครับ 450 บาท นะครับผม นี่นะครับไมค์ตัวไมค์ก็ยังสวยๆเลยนะครับ ทั้งสองตัวยังโอเคอยู่นะครับผม mix ตัวนี้นะครับ 2,350 บาทนะครับ 2,350 บาทครับ ตัวนี้เป็น Microtech นะครับผมเป็น Microtech Microtech นะครับผม แล้วก็ rack นี่ 3,500 นะครับ 3,500 บาทนะครับ สามฝานะครับฝาครบเลยนะครับสามฝา ลึกประมาณ 23 นิ้วนะครับ 23 นิ้วตัวนี้ 3,500 ครับผม แล้วก็มาดูตู้นะครับตู้ จะเป็น DE Acoustic นะครับผม DE Acoustic นะครับตัวนี้ นะครับผม เบสก็เป็น DE Acoustic 18 นิ้ว กลาง 12 นิ้วนะครับผม เป็นเซต4x4นะครับเซต4x4 เซตนี้จำๆเลยนะครับจำๆเลยนะครับ ใบเล็กกระทัดรัดนะครับ สเปคสุดสเปคดีเลยนะครับ สเปคดีเลย เดี๋ยวพามาชมด้านหลังนะครับผม จะเป็นรุ่นนี้นะครับ P12 นะครับผม เช็คราคาของใหม่ได้เลยนะครับ คู่ละประมาณหมื่น ประมาณหมื่นหน่อยๆ นะครับผมประมาณหมื่นหน่อยๆคู่ของใหม่นะครับ มือสองก็ไปคู่ละ7,500โอ้7,900นะครับตัวนี้7,900คู่ละ7,900 เบสนะครับจะเป็น PD 18B นะครับ PD 18B สภาพก็สวยๆทุกใบเลยนะครับเซตนี้ อยู่ในห้องแอร์อย่างเดียวนะครับลูกค้าไว้ร้องคาราโอเกะในห้องแอร์นะครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ของใหม่นะครับตกใบละประมาณ11,500นะครับของใหม่นะครับผม ก็ ผมขายเป็นคู่นะครับคู่ละ 15,000นะครับผมใบละ 7,500 เท่านั้นนะครับ 7,500 เท่านั้นนะครับผม ครับก็ลองคำนวณดูครับผม นะครับ ถ้าจะยกชุดเลยนะครับ 4x4 นะครับด้วย อุปกรณ์ชุดนี้นะครับผมชุดนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ 60,000 กลางๆนะครับ 60,000 กลางๆ แต่ถ้าแยกชิ้น ก็แพงหน่อยนะครับผมก็ เกือบ 70,000 นะครับตอนนี้ก็ ถ้าเหมาหมดก็ ลดได้นะครับลดได้สเปคนี้นะครับผมนี่เลยนะครับ กับเซต 4x4 นะครับ พร้อมสายลำโพงพร้อมดังเลยนะครับผมนะครับ ประมาณ 60,000 กว่าๆ 60,000 กลางๆนะครับผมชุดนี้ นะครับ ก็จะแยกก็ได้นะครับ กลางคู่ละ 7,900 เบสใบละ 7,500 นะครับผม ไปดูตัวต่อไปนะครับ PN80 นะครับตัวนี้ นะครับใบละ 3,200 บาทนะครับเป็นตู้เปล่านะครับเป็นตู้เปล่า 3,200 บาทนะครับสเปคก็ประมาณนี้ครับหูยกเหล็ก นะครับผม เสียงกลางนะครับเสียงกลาง ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับเป็นของใหม่ เห็นเลยนะครับ4ใบพร้อมชุดแขวนอย่างนี้เลยนะครับ แหลมจะใส่เป็นตอง8ก็ได้แล้วก็เป็นป่า 8x8 นะครับตัวนี้ 6,500 บาท 6,500 บาทยังไม่รวมส่งนะครับผม แล้วก็ EQ นะครับ EQ เพิ่งเช็ดทำความสะอาดนะครับเทส บางตัวนะครับผม ก็โปรยูโรเทคนะครับนี่ถ้าเป็น3ตัวพวกนี้นะครับผมก็จะ ตัวละ 1,390 บาทนะครับ 1,390 บาท ตัวนี้เป็นอันโต้นะครับอันโต้ เป็น EQ Mono นะครับผมตัวนี้ 1,500 นะครับEQ ATS นะครับ ATS สไลด์ยาวนะครับผมตัวนี้ 1,790 บาทนะครับผม Modify นะครับ Modify 2,200 บาทนะครับผม DBX นะครับสไลด์ยาวนะครับ 2,200 บาทนะครับผมCNC นะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ 1,790 บาทนะครับผม ดูอีกตัวนะครับมิกการช่างนะครับมิกการช่าง ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ โปรยูโรเทคนะครับ อาการนะครับอาการ มีเสียงฮัมนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์ไม่ออกนะครับผมก็ดังเป็นบางช่องนะครับก็ตีเป็นงานช่างไปเลยนะครับ ก็เอาไปซ่อมเอานะครับผม2,000 บาทพอนะครับ 2,000 บาทพอนะครับมีตัวนี้นะครับผม16 Channel นะครับ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ JBL นะครับ JBL นะครับผม ไม่แท้นะครับไม่แท้นะครับ15 นิ้วนะครับ15 นิ้ว นะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับพร้อมดัง นะครับ ใบละ 3,500 นะครับผม 3,500 นะครับ แค่ตู้เปล่านี่ก็เกือบ 2,000 แล้วครับผมนะครับตัวนี้มา20 มิลนะครับ ผมว่าคุ้มนะครับมี network น่าจะเป็น network แหลมนะครับตัวนี้ ก็ พอใช้ได้ครับผมใบละ 3,500 นะครับผมพร้อมดังนะครับผม แล้วก็มีดีอะคูติกอีกนะครับคู่หนึ่งนะครับตัวนี้ ก็สภาพไม่สวยเท่าชุดแรกนะครับเพราะว่าตัวนี้มาก่อนนะครับมาก่อน ตัวนี้นะครับ คู่นี้ก็ 7,500 นะครับคู่นี้ 7,500 นะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผม แล้วก็เป็นตู้เสียงกลางนะครับก็ มี2ชุดนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับ2ชุดนะครับ ตู้เบสนะครับตู้เบสจะเป็นเทอร์โบช่างน็อตกันทะลักนะครับ NSK นะครับตัวนี้ นะครับมีหูยกนะครับผม ยก ด้านหลังเป็นฝาหลังนะครับขึ้นฝาหลังนะครับ น็อตซาวนะครับผม ขอบเหล็กทุกใบนะครับผมตัวนี้ใช้งานครั้งเดียวนะครับลูกค้าซื้อมาใช้งานครั้งเดียว นะครับมีแค่3ใบนะครับมีแค่3ใบ ใบละ 2,500 ยังไม่รวมส่งนะครับใบละ 2,500 ยังไม่รวมส่งนะครับ เป็นเทอร์โบ80นะครับผม rack Music 3U นะครับ 3U ลึก20 นิ้วด้วยนะครับตัวนี้ลึก20 นิ้ว ตัวนี้ใบละ950นะครับเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับผมเหลือตัวเดียวแล้วนะครับ rack beam นะครับ rack beam 2,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับใส่ beam ได้2ตัวนะครับผมสภาพ ก็กิบเลยนะครับใส่ beam ได้2ตัว 2,000 บาท นะครับผม ตู้เสียงกลาง12 นิ้วนะครับ ใบละ950 บาทนะครับผม ครับ ก็ อันนี้ก็เอาคลิปไม่ยาวมากนะครับผมประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ จะเป็น แผ่นดินไหวไม้ particle 15 นิ้ว นะครับไม้ particle 15 นิ้ว นะครับตัวนี้ใบละ350 บาทนะครับใบละ350 บาทนะครับผมใช้งานได้นะครับ มีท่านไหนนะครับจะเอาไปใช้งานนะครับผม นะครับผม ตู้กลาง ตัวนี้เป็นของช่างชนนะครับช่างชนนะครับ CPS นะครับช่างชน 2x1 พร้อมใช้งานนะครับพร้อมใช้งานเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผม นะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับผมมีบาร์แถมให้นะครับเนี่ยบาร์ นะครับ พร้อมใช้งานใบละ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาทนะครับ ตัวนี้ดอกโปยูโรโครงปั๊มนะครับเดิมๆมี network แหลมจะเป็น NTS 510 นะครับผม นะครับผมมีท่านจะเอาไปใช้งานครับหรือจะแยกตู้เปล่าก็ได้นะครับ 1,750 บาทนะครับต่อใบ นะครับผม 1,750 บาทต่อใบเลยนะครับ ก็นี่ครับ บ้านๆตู้บ้านๆนะครับ15 นิ้วนะครับผมเปิดมีท่านไหนนะครับเอาไว้ ฟังเล่นๆนะครับถูกๆนะครับ เอาใบละ200 บาทพอนะครับใบละ200 บาทพอนะครับผมนี่ นะครับ เอาไว้ฟังเล่นๆนะครับผม ราคาประหยัดใบละ200 บาทนะครับผม ก็ power นะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับเป็นประกอบ2แท่น 1,200 วัตต์นะครับผม นี่นะครับประมาณนี้ ก็ สนใจตัวไหนนะครับผมโทรมาสอบถามนะทักมาสอบถามได้นะครับผม นะครับ ยินดี นะครับยินดีตอบทุกคำถามตอบทุกท่านเลยนะครับผม หรือ ที่จะแอดเฟซมานะครับหรือติดตามทางช่องทางทาง Facebook ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู Facebook นะครับ ของทางร้านเรานะครับ Facebook จะเป็นนะครับ เอกเอกนะครับผมเอกเอกนะครับ A E K A K 2ตัว นะครับผม ก็ สามารถติดตามหรือทักแชทมาก็ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เลยก็ได้นะครับผมตัวนี้ 0944892883 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ